ป้าชื่อบุภาภูมิรินทร์ค่ะ มีอาการเป็นต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ก็มีอาการแสบๆตา แล้วก็มีขี้ตาออกมาบ้าง น้ำตาไหล ตาแฉะๆอย่างเงี้ย แล้วก็ ป้าก็ไปดูทีวี ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู การเรามันแย่มากนะคะ แล้วก็กินวันละเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด นะคะ กินไปสักประมาณเดือนหนึ่ง จ้ะ แล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สัก10 วันเนี่ยรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น และที่เป็นต้ออยู่ก็จะเลื่อนๆออกไป ดีมากเลยค่ะ ดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะ คุ้มค่ะ เพราะว่าไปหาหมอหลายครั้งก็ตรวจแล้วก็ไปหลายครั้งก็เสียเวลาและเสียเงินด้วย แล้วตอนนี้ก็ดีคอนแทคอ่ะมันก็ไม่แพงมันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยสบายใจ พอทานเข้าไปแล้วเรารู้สึกดีใจ แล้วก็สายตาเราดีขึ้นเราก็ดีใจ เชิญชวนผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้าเกิดมีตาผ้ามัวแบบดิฉันขอเชิญกินดีคอนแทคได้เลยนะคะ เพราะว่ามันพลิกชีวิตของเราให้ดีขึ้นมา แล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
ชื่อนภาพรกล่อมเกลี้ยง อาการที่เป็นแรก ๆ ก็ปวดตาค่ะ ปวดตาปวดไปถึงหัวสมองเลยค่ะ แสบตา ก็ไปหาหมอ หมอให้ยามาทาน ทานก็ไม่ค่อยยังชั่ว แต่ว่าได้โฆษณาวิทยุนะคะว่าดีคอนแทคนะ ก็สั่งมากิน พอกินแล้วก็รู้สึกจะดีขึ้นมา แรก ๆ ก็พอกินเข้าไปก็ รู้สึกว่า ตามันจะมีขี้ตาออกมา แล้วก็ไอ้แดงๆอ่ะมันก็มาขับเป็นขี้ตาออกมาประมาณ 4-5 วันแรกนะ ต่อไปก็ตาก็จะใสขึ้นมาค่อยชั่วมาประมาณ 15 วันก็จะใสแจ๋วขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าใคร ที่ว่าสายตาผ้ามัวนะคะ ขอเชิญให้มาทานดีคอนแทคนะคะ ว่าจะทำให้ ดีขึ้นเยอะเลย
สวรรค์อายุ 84 ฮะดวงตามองไม่ค่อยชัดนะตาข้างซ้ายก็ เป็นต้อหินข้างขวาต้อกระจก ก็ไปทางไหนก็ลำบากเดินต้องคอยระวังตัวอะไรงั้นนะฟังวิทยุ6 โมงเย็นนะฮะก็บอกว่าให้ลองกินดีคอนแทคดู เขาก็บอกหมายเรียกโทรศัพท์ให้จดไว้ก็โทรไปถามครับลองชุดกว่า ก็ครั้งนี้ที่ว่าไม่ค่อยดีก็กลับมาดีดีกว่าข้างขวาไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็จิตใจก็สบาย คุ้มคุ้มคุ้มคือมันอาการดีขึ้นฮะมองเห็นก็ชัดขึ้น จะเดินไปทางไหนก็สะดวกหน่อย ไม่ต้องคอยระวังให้อะไรก็เชิญคนที่ว่าสายตาไม่ดีก็ ให้กินดีคอนแทคเหมือนคุณลุงนี่ครับก็อาการก็ดีขึ้น
ดีคอนแทค อาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค